ครับสวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับฮักกันเฮาพาไปสิมาทำ เมนูพี่น้อง ตำหมักแตง ไข่ต้มพี่น้อง <coughs> ตัวนี้หมักแตงเฮาอัน เตรียมมาแล้วพี่น้อง แล้วก็ <coughs> กำลังสิตำพริกพี่น้องเลย พริกนี่เฮาใส่พริกจินดาเนาะพี่น้อง อ่ะใส่พริกจินดาตำ เดี๋ยวตำพริกก่อนพี่น้องเลย ใส่บักพริกประมาณ สี่หาหน่วยพี่น้อง แล้วก็ใส่กระเทียมพี่น้องเลย พริกจินดาเราใส่พริกจินดาด้วยพี่น้อง ในการ ตำ ตัวนี้ เพราะว่าสิตำหมักแตง แล้วก็สิใส่ไข่นะพี่น้องไข่ต้ม ไข่เนี่ยเราเป็นไข่เป็ดเด้อพี่น้องอ่ะ เป็นไข่เป็ด เป็นการทำอาหารพี่น้อง อ่ะทำเมนูอาหาร ตำหมักแตงไข่ต้มพี่น้องเลย ตัวนี้ใส่กระเทียม ใส่กระเทียม พี่น้อง เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งได้พี่น้อง ตัวนี้เฮ็ดแบบบานๆได้พี่น้องเลย ตัวนี้เขาตำตำแล้วล่ะพี่น้อง แล้วก็สิ เอาบักแตงใส่พี่น้อง บักแตงเขาฝานมาแล้ว บักแตงใส่ มะเขือเทศพี่น้อง มะเขือเทศลูกนี้เป็นมะเขือเทศลูกใหญ่พี่น้อง ลูกใหญ่ มะเขือเทศที่ใช้หลายได้เด้อพี่น้อง ทำเป็นผักได้นะ เราจะใส่เยอะได้ อนุญาตด้วยครับ เอ ไอ ทำอาหาร เมนูนี้มันต้องมีเมียดพี่น้องเอ้ย เราจะใส่เยอะได้นะมะขาม แล้วก็ ตัวนี้เป็นน้ำปลาร้าพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้าจัก ลองแค่นี้ก่อนพี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นน้ำปลาเด้อพี่น้อง ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาจักหน่อย แต่สิ่งที่เราขาดบ่ได้พี่น้อง เป็นน้ำตาลปี๊บพี่น้องอ่ะน้ำตาลปี๊บ ถ้าเขาใส่แล้วมันสิรสชาติมันสินุ่มพี่น้อง มันสิหวานนุ่ม ตำหมักแตงใส่จักหน่อย เป็นน้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าว แล้วก็ตัวนี้เป็นผงนัวเลยพี่น้อง เอ่อผงนัวใส่จักหน่อย อ่าเมื่อเขาใส่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เขาก็สิยั่วพี่น้องเลย นะ เดี๋ยว รออันไหนที่พี่น้อง แล้วสิชิมเบิ่ง ว่ารสชาติมันเป็นจังได รสชาติมันน่ากินไหม เดี๋ยวพี่น้องก่อนพี่น้อง ลองมาก่อนพี่น้อง ว่ารสชาติมันเป็นยังไง ตำเองนะพี่น้องเลย หมักแตงเป็นหมักแตงข้างหมักแตงกัวบ้านเฮา ทำอาหารพี่น้อง รสชาติอร่อยถูกใจเลยพี่น้อง เฮาก็สิเอา ไข่ต้มมาไว้พี่น้อง อาลาดเลยพี่น้อง ตำ บักแตงไข่ต้มพี่น้อง บอกไว้คำเดียวว่าเมนูนี้พี่น้อง รสชาติอร่อยน่ากินมาก หน้าตาก็สิออกมาประมาณนี้พี่น้อง แซ่บเลยพี่น้องเลย เดี๋ยวพอกันในคลิปกินนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ ตำหมักแตง ไข่ต้มพี่น้องแซ่บๆขอบคุณเพื่อนทุกการรับชมทุกคอมเมนต์ เดี๋ยวพอกันในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ ไปก่อนพี่น้อง